ก่อน
เออ
อันดับแรกไปตรวจภายใน โทษนะค่ะว่าบ่สุภาพ
เอาภายในนั้นก็สุภาพแล้วนะ
ก็ไปตรวจภายในค่ะ
คนมากขนาดได้เรื่องนี่บอกเลย
เออ เออ
ไปตรวจภายในปุ๊บ ออกมาหมอบอกว่าคุณแม่
เออ
คุณแม่คุณแม่นั่นมดลูกแห้งนะเพิ่นว่า
เออ
มึงตีเจ้า
เออ
ก็ว่าเออมดลูกแห้งต่อไปไม่ต้องคุมอย่าคุมนะคุณหมอว่า
บ่ให้กินบ่หยัง
ก็เลยว่าเออบ่คุมดอกนั่นนี่มดลูกแห้งแห้งแต่ใบว่าสะอาดมดลูกแห้งเพิ่นว่า
ท้าทายกับระบบเนาะ
ถ้าระบบเอ้ยเจ้าอีก
นะ ก็บ่ต้องคุมเพิ่นนะ
เออ
ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ก็บอกว่าเออไม่คุมถ้ามีอ้าวถ้าแม่ไปมีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะ เพิ่นก็บอกว่ามีก็ไม่เป็นไรมีได้เพิ่นว่า
เออหมอว่ะ
แม่นค่ะ
เออ
หมอให้กับพี่น้องเองได้เว้าหั่น ตัวนั่นกันลูกหน้าได้ตัว
โอ้ยเนาะตัวแล้ว
บ่แม่นหมออื่นหมอไก่ไหน บาดนี้นี่ ตัวแล้ว ตัว ไอ้อย่าหัวใจวายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยังหลังปึง
ฟังก่อน ดูเนี่ยใต้ต้นพัวก่อนเนาะ เล่าเมื่อนี้เล่าสมัครข่อยได้เมียพี่บ่าวเมียดี บาดนี้ตัวแล้วเราก็ว่า
มาไปที่จริงวันนี้
ไปเราก็บอกหลักการเนาะพี่น้องกันก็บอกหลักการในที่ทำงานราชการเนาะคุณหมอ
เออ อืม
ก็ว่ากันว่าเออ แล้วเฮาเปลี่ยนเฮาบ่กินอยู่คงมันสิท้องอยู่บ่ก็เว้ากับพี่น้องเองกับหมอแหละ
เออ เออ
บ่ท้องแม่บ่ท้องเพิ่นว่า
อืม
เออคุมมาจักปีแหละคุมมา13 14ปีแล้วว่าซั่นโอ้ยบ่ท้องหญิงมดลูกตัวแห้งแล้วบ่ท้องอย่ากินเพิ่นว่า
อืม เออ
สิพอทันได้ไปนอนกับผัวเนาะ สิพอ4 เดือนนะใส่อองลอง
อองลองอองลองจนพ่อหูว่าเจะคล้าของทองจนว่าเจะคล้าของเป็นเบาหวาน
บ่ฮู้ อองลองแหละบังเอิญเดี๋ยวท่านผู้ชมมันคือว่าเอ็นเป็นเบาหวาน
เพราะว่าหิวบ่อย เพราะว่าหิวบ่อย
เป็นเบาหวานบ่พ่อผัวมาบอกว่าเป็นมะเร็ง
ตายตาย
ก็เลยออกมา
เราว่าเป็นมะเร็งว่าซั่น
เออเอื้อยเราตายใหม่ๆเนาะ
เออเฮ้ย ข่อยเป็นมะเร็งจะสิปัวข่อยอยู่บ่ก็เลยว่าท้องกับไข่บางใหญ่บ่ลงเนาะ
เราเป็นขับเป็นดังแน่เอื้อย
ประจำเดือนก็มาปกติ เป็นมะเร็งจะสิเบิ่งข่อยอยู่บ่ผัวว่าจังได๋ก็ต้องเบิ่งกันตัวเอ้ย
ลูก
ข่อยตายจะสิเอาเมียใหม่อยู่บ่เฮ้ยว่าซั่น บ่เอานะผัวว่าสิเสื่องภาษา มันเว้าอีหลี ข่อยสิเฮ็ดไปซะแล้วก็บ่เอาเพิ่นว่านี่เดี๋ยวเว้าบ่ทันจบนะเออเว้าจริงจังเลยนี่ค่ะ เว้ากันจริงจังบัดไปตรวจมาว่ายินดีด้วยนะคะว่าซั่น สองขีดว่าซั่น
หมอผู้เก่าอยู่บ่หมอผู้เก่าอยู่บ่ก็
แม่ก็เป็นล่มเลย หมอผู้เก่าอีก
เออ ว่าไปหมอเป่านี่เราบอกเลย
เพิ่นว่าหญิง
หญิง
โตได้น้อง
<laughs>
โอ้ยว่ะสิเป็นลมได้เลี้ยงรถแต่โตบ่เลี้ยงเขาสิเลี้ยงเองเพิ่นว่า
เออ
แมนเราได้หันเนาะ
โอ้ยเฮามาเมื่อยแต่เด็กเลยว่าเอื่อยมัน15 16ปีน้องก็ได้สิออกว่าซั่น แม่ก็อายุ35แล้วเนาะ
เออ
อ่ะพ่อปิดซะปิดซะ
นี่พ่ออยู่ อ้ออี
บังเอิญเด้อค่ะออกมามันก็เก่งๆได้อีกหน่อย
แม่มันฉลาดเด้
เออมันสลามันหูเด้อ
อายุ35 36นี่คือลูกฉลาดมากนะคะท่านผู้ชม
อืม
จริงๆลูกอย่างนี้เลย
บ่ได้องค์ได้เออบ่ได้หยังเด้อลูกเราฉลาดขึ้นหยังนี่นี่มาทวงพี่คนนี้ว่า
แม่นค่ะ เยี่ยม
โอเคยังได้อยู่จังสั่น35 เลย
พี่ เขาหล่อแต่พี่เขากิน
กูแหละกูยังทันนะกูยังทันกูยังทัน
เราเก่งนะ
ลูกเราทวงเธอวางไหน
เอียงนะ
พี่เขาหล่อ
พี่เขาหล่อแต่พี่เขากิน
ปิดนะไอเอ ปิดกล่องจะน่าคนละอายเขาขบเบิงหัน
พี่เขากิน
ไอเอคนละอายเขาเจ้า
ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ไปทำนี้ครับพี่น้อง
ได้บาท
เ
หลี
เอาพี่น้อง เดี๋ยว
จากคาที่เป็นหมอดูแล้วก็เก็บแล้วสองลังเนาะ
ค่าลิขสิทธิ์บ่
คาลิขสิทธิ์ได้บาทนี่
ต้องให้อีกเนี่ยอีก4 นาทีสิบท้ายเลยแบบเนี้ย
สิเว้าเรื่องหยังค่ะ
เอาเรื่องยั่งอะไร
มันเบิดละเรื่องเสาก็เว้า
อ่ะเดี๋ยวปิดเอาปิดคลิปให้ผมได้จังได้อ่ะ
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็ได้อ่ะ
ค่ะคลิปนี้ไปซ้ำนี่ก็ได้ค่ะพี่น้องจะมาติดตามสอหญิงหมอดูหญิงได้ค่ะ อันอยู่ทั้งบ้านเขาก็เอิ้นสอหญิงนะคะแต่ว่า
เขาว่าเขา
อันนี้เขาวงการแล้วก็เอิ้นหมอดูหญิง
ไม่มา
เอาพี่น้องคลิปนี้ไปซ้ำนี้นะครับใครอยากเบิ่งดวงกับเพื่อนกันให้เพื่อนเมาส์สักคนนะครับ
คาคายแพงเอาไปเลย
คาคายกับสิงลังนึงเด้อพี่น้อง
ลัง
สมมติอันเพิ่นเปิดตำหนักนี่ค่าคายกับสิบ่อ้อมเฮียนเต็มหมด
ก็เป็นประวัติศาสตร์เลยเนาะประเทศแบบเนี้ย
ก็เอาไปขายค่ะก็เอาไปขายให้ผัวคนไปขายก็ได้ขายเลขให้ยังลังละ500 500 ว่ากันไป
เออเออ
มาบอสสิได้ท่านขายบ่ไอ้ซัวไอ้อ้อมแม่หมอสิคือ
ต้องเมา
เจ้าก็บอกท่านผู้ชมในที่ว่าข่อยเว้าถือว่าหยังก็เว้าไปที่ละเขาจะสิเชื่อ
ถือครับเพิ่นเว้าถือ
เว้านัวหัวมวนน้ำแต่ว่าที่เราทักน่ะถือกี่หลี
เอาถือทุกอย่างครับ แม่นแม่น
กสันบ่ได้เสียค่าค่ายเราดอก
เอาพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมเด้อ
อย่านำมาเด้ออย่านำมาเบิ่งเด้อค่ะก่อนสิขึ้นค่ายสิหาล่างเด้อ เออก็จะคืนในคืนอย่างกัน
นี
ข่อย
เลย
่
อายเด้ข่อยเป็นคนดังแหละ
แมน
เอก
ดังอีหลี
คลิปเมื่อกี้
เฮ้ย
คลิปเมื่อกี้นะ
บ้านนี้เจ้าต้องข่อยสีนกเป็นนกสีกาเป็น
คนดูเป็นพันเลย
อยู่ไหน
กาเด้
คลิปแรกบ่
คลิปเมื่อกี้ ดูเป็นพันเลยเออพัน
คลิปแรกของเอบ่
ใช่
โอ้
ฮะเด
อันนี้คือหน้าบ้านต้องดูหลังบ้าน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูไปอ่านคอมเมนต์กันแป๊บนึง
ให้เขา
ไม่เป็นไรแม่หมอไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์แพงแค่คนละ500
ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีคอมเมนต์
500พอ
อร่อยกับประหยัดเด้แต่ว่าบอกถือ
ไอ้
ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
ไอ้ ไอ้พ่อใหญ่ขมอดเรามาส่งอหย่างสักอย่างเลย
ส่งหยังล่ะ
บอสครับผมเคลียร์อย่างเนาะ
คลิปความเป็นมานะ
ไม่มีคอมเมนต์แต่คนดูเยอะ
กะสิบ่ได้ว่ากะสิบ่ได้ถาม
เขาดูเขาก็สิสร้างให้อีนี่พี่บาก็ถ่ายมัน
กะสิบ่ได้ถามเสียกล้องบ่มานี่ว่ารู้สึกจังไดนี่ได้เมียจังซี่
แม่แม่เลย สร้างวะ
บอเราสบายสบายเราเข้าใจเมียเราดีเมียเมากับไม่เมาเมียคนละนิสัย
เออ
ถามเขายังถามเขายัง
คือไม่เมานี่เมียจะใช้เมียจะด่าไงเมาเมียก็จะพูดหัวหมอนเซล
บอก โอ
หัวมวนแซว
เบียร์กินมือละลังแล้ว
ผมจะตั้งหัวข้ออีหยังดีครับ
เป็นไบโพล่าอยู่
อันถามเราเบิงเอาเซียวถามเรา
ถามว่า
ว่าเรารู้สึกจังใดเวลาเมียเป็นแบบ
เออว่ารู้สึกจังได
เออ
บ่
นี่ก็ตารางซ้ำนี้เนี่ย
บ่ถามเก่าฮู้ ให้คอยเป็นดูเล่านี่เล่า
ดูต่อ
happy ที่เจ้าเป็นแบบนี้เพราะว่าเบิ่งตะลอยยิ้มเรา
แม่
บ่แม่นใจฟังเราบ่เคยหา
บ่แม่น
<laughs> ไม่ค่อยบอกอีกเรื่องนี้
ยก็ยัง
ตกเอือแล้วพี่แดง
เราจะบอกเอง ฮะ
พี่แดง เห็นบ่
พี่แดง
หรือเมียจมไง
เมียใช่เมียด่าเมียจมตลอด
ก็เพราะเจ้าเป็นดีไงเราก็เลยโอเคทุกอย่าง
โอ้ยกับเขากับหนามอยู่เฮือนมีแต่เมียเด้อเหตุสิบอกให้
แม่นบอกว่า
บ่มีไผเข้าใจ
แม่นบ่เหรอแม่นบ่เหรอ
บอรอบแรกเจ้าคือว่าเล่าเหตุ
เมียก็มีดีนะไม่ได้มีดีแต่อย่างอื่นแต่เราก็ทำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้
อืม
ได้ยินมาว่าหัวจะไปใจตลาดพูด
อุ้ย
บอ บอไปใจตลาด
มา
แม่
บอ
เมียเฮ็ดจังได
มีแต่เราได้ไปจ่ายตลาดคือเงินเรารับผิดชอบเนาะเรื่องกินเรื่องหยัง
อืม
เมียนี่สิรับผิดชอบแต่เรื่องนั่นนี่แต่งตัวแต่งตนนั่นนี่เมียสิรับผิดชอบของเองของหาเองเมียหาเงินเอง
อ่า
แต่เราได้พูดดีดี
ลานยางลานอะไรกำไรยงกำไรยางผัวไม่เคยแตะค่ะมีแต่เมียรับผิดชอบทุกอย่างจนลูกจบม.6
อืม
มีแต่เมียรับผิดชอบคือแบบว่าผัวนี่จะรับผิดชอบหนี้สินในเรือน
อ่า อืม
และผัวก็จะรับผิดชอบเงินขายยางที่ผัวเอามาขายให้เมียเมียก็สวนยางเรามีหลาย
หลายบอ
หลายเราขายเดี๋ยวเธอละตันกลัว
ได้ ได้ ปีละเท่าไหร่
เฮ้ยได้ปีละเท่าใด
หลายแสนอยู่ครับ
50 ล้านบ่
โอ้ยบ่ปานนั้นดอก
บ่เว้าสวนยางเล่าหัน
อ๋อสวนยางบ่ที่เฮาเฮ็ดนี่แหม
ก็ขายเดี๋ยวเธอละตันกลัวนี่แหละ
ที่เฮาเฮ็ดสวนยางนี่แหมเอ้ยที่เฮาเฮ็ดลาน
คือยางมัน
สีล้านยางนี่เป็นกำไรยิ่งได้บ่หลายนะยิ่ง
ยางนี่
ช่วง
ก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดดี
ช่วงมันได้ก็บ่กี่เดือนครับ
เดี๋ยวแสนสองแสน
ยางมันถูก
คือปลาย
สามแสน
กับยาง
ฝนต้นหนาว
สี่แสน
แพง
เออแต่ว่ากับพ่อได้มี
แม่นมาถึงกุมภานี่ก็เริ่มน้อยแล้ว
ค่ะพอได้กิน ก็ซื้อกินซื้อยาก็ยิ่งซื้อนำเล็กๆน้อยๆนั่นเองแล้วแต่
ยางมันถูกที่ปีนี้ละแพง
บัดนี้แต่ว่าเรานี่รับผิดชอบหนี้สินทุกอย่างในบ้านในเฮือน
นั่นเองบอกเราก็ดีเด้ล่ะ
ก็คือหญิงนี่เงินกำไรยานี่สิเป็นหญิงนี่รับผิดชอบแบบว่าลูกอย่าขอเท่าใดแม่โอนให้สิคือเงินแม่
ผมบ่ก้าวก่าย
แต่นี้เมียเข้าอันเมีย
สุดยอดเลย
เมียไม่เคยขอ
ได้จักบาทก็เรื่องของเจ้าเจ้าสิใช้หยังก็เรื่องของเจ้า
และเมียไม่เคยขอเมียไม่เคยอยากได้อะไรแบบบ่เคยขอผัวแต่ว่าถ้าเป็นสิ่งใหญ่ๆคือพ่อแม่ยิ่งเป็นนั่นเป็นนี่ก็มีแต่เล่าออกให้แบบนี้นะ
นี่โอเคพี่น้องนี่ละ
แต่ว่าเราเก็บเงินนะเราเป็นคนเก็บเงิน
นี่ล่ะคือชีวิตของสอหญิง
ค่ะ
เออ
แล้วบัดที่นี่ วันคงวันเกิดเรานี่สอสิซื้อทองซื้อหยังให้เราปีละบาทได้
ซอหญิงข้างสอง
ปาดพุ่นน่ะ
คือให้กำลังใจเราคือเราเป็นคนขยัน
อืม
ขับรถไถรถอะไรแต่แกไม่เคยเก็บตังค์ซื้อเองเพราะว่าแกขับรถไถมาแกได้เงินแกก็ต้องไปใช้หนี้
อืม
งวดรถงวดนั่นงวดนี่ของแกกินใช้จ่ายในบ้านแกไม่ซื้ออะไร
คือผมบ่กล้าซื้อหยังนะ ว่าง่ายๆซะ
เมียก็จะเป็นกำลังใจแบบว่าเฮ้ยแกมันเกิดขอให้ทองบาทหนึ่ง
คือ รับภาระทุกอย่าง
เอ
เด้อจะสินะค่ะคุณ
เราก็ต้อง
อ
หมอ
จ่ายที่สิ่งที่เรารับผิดชอบไว้
เขาอยู่กันแบบนี้
อ
ค่ะแบืบ
ม
คือสิไปซื้อส่วนตัวนี่
สบายๆ
บ่ค่อยมี
ระบบซื้อสงแล้วก็ใส่ตัวละร้อย
บ่กล้า บ่กล้าซื้อ
กะย้อนเพิ่นรวย
แต่เมียตัวละ2,000เด้
อืม
เมียหาได้เนาะ
เมียหาได้เนาะเอ้ยนี่ล่ะ
แต่ว่าพวกเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังก็มีแต่เมียเฮ็ด
เอาให้บ่ ว่าจบจักเทื่อถ้าสิจบคลิปแล้วก็บ่จบจักเทื่อนี่ล่ะสอนี่ล่ะชีวิตของสอเรา
ให้รางวัลตัวเอง
ถ้าซ้อนนี่ก็คือจะทำร้านแต่งเติมอะไรร้านอะไรนี่มีแต่ซ้อทำเองหมดทุกอย่าง
บุกบั่นมา อืม
กับคนงานอะไรซ้อรับผิดชอบหมด
อืม
แล้วที่ต้นไม้อะไรอะไรในบ้านมีแต่ซ้อทำเองซ้อตกแต่งเองหมดบ้านทำอย่างนั้นอย่างนี้
สร้างบ้านเบิดจักบาทก็
700,000บ่เฮ้ยบ่หลายเถาะ
ไอ้
บัวหลาย
บ่หลาย
จากแม่หมอเป็นซอแล้วจากซอเป็นแม่หมอแล้ว
ประมาณ 900,000 นั่นนะครับ
วันนี้
แต่จริง
ว่า
ทั้งโล่งโหลดทั้งเอียง
บ้าน บ้านเขาบ้านกาปูเสียมันเสียมันก็ซอย
ซออยากจักอยู่บ่สอเฮ็ดเบิดเกษตรกร
ซอเฮ็ดเบิด
ซอยทำได้ทุกอย่าง
ปลูกมันปลูกหยังสอทำได้ทุกอย่าง
นี่แหละชีวิตเรา เออ
วันเขาวันน้ำสอวันคนเดียวเฮียเราก็นั่งขับรถไถตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
แต่สอนี่สิวันเขาวันหยังเรียบร้อยเบิด
บานสอบานสอบานสอบาน
เออสอบานเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาสิมิสกรนี่คือ
สอเฮ็ดเบิด ค่ะ
เอา
ชีวิตของซอ
เขาก็สิว่า
เป็นเป็นหยังกับลุงชัยก่อน
เป็นน้องฮักค่ะ
น้องฮักลุงชัย
ค่ะเพิ่นก็ซ้ำอายซ้ำหยังนะ
เออโอเคพี่น้อง
ฮักเพิ่นแห้งอยู่นำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษทั้งแม่ทั้งหยังเพิ่นมา
เออเออนั่นนั่น
โตมา